เรื่องบุญกรรมเราจะไปรู้ได้ยังไง จากคนรักกันมันก็ยังเกลียดกัน จากคนรักกันมันก็ยังเป็นศัตรูกัน นะ การที่จะให้ศัตรูกลับใจคนเกลียดกลับมารักนี่ไม่ง่ายนะ โอ้ตามกันถึงอาชาติชโตนะ นะกว่าจะกลับใจถึงอาชาติชโตเลย ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บมันจะกลับใจ โอ้กว่าจะกลับใจมัน ตามฆ่า ตามจองล้างจองผลาญ โอ้โหห้ำหัน ถึงขั้นธรณีสูบกันไปข้างหนึ่งกว่าจะกลับใจนะ ของเราเนี่ยไม่ต้องลอยธรณีมาสูบหรอก เออใช่ไหม เดี๋ยวเผาบ้านตัวเองเฉยเลย นี่เพราะเหตุนี้ที่พระอาจารย์ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมการ งั้นคงไม่บอกว่าไม่ยึดอยู่กับลูกกับหลานกับสิ่งใดทั้งสิ้น แต่จะยกมาเคลียร์ยกมาหาทางจบ จะเอามาตัดมาโป่งมาวางทุกเรื่อง ยิ่งลูกโตแล้ว ยังจะต้องมานั่งห่วงอีกไหม เป็นทารก เออมันก็ยังห่วงได้อยู่ เพราะมันยังเดินไม่ได้ยังต้องอุ้มมัน ต้องป้อนข้าว เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว เขาถึงบอกว่าลูกมันเลี้ยงได้แต่ ตัวเท่านั้น ใจเลี้ยงไม่ได้ เขาก็ต้องเป็นไปตามบุญกรรมของเขา ถ้าเรารู้จักกรรมมีเป็นเผ่าพันธุ์และพวกพ้องแล้วจบได้เลยถ้าคนรู้มันจะแยกเรื่องพึบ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  แม้แต่ มิตร แท้ ก็ใช่ว่าเราจะ ได้มิตรแท้กันขึ้นมาได้ง่ายๆถ้าไม่ได้สร้างบุญร่วมกุศลกันมาแล้วจะไปหามิตรแท้ที่ไหนอะ ต้องสร้างสมบุญบารมี เคียงบ่าเคียงไหลกันมาเหมือนพระโมคคัลลากับสารีบุตร